ครับ สวัสดีครับ พอดีว่ามีดตัวนี้นี่มีคน ให้ความสนใจนะครับ ก็เนื่องจากไม้มันด้วย นี่ครับ ผมเพิ่ง ขัดด้ามเสร็จครับ ไม้เป็นไม้ชิงชันนะครับ แต่ว่าเป็นไม้ชิงชันลาว เนื้อ เนื้อไม้ลายไม้เนี่ยจะค่อนข้าง รู้สึกแตกต่าง แตกต่างเยอะกับ ไอ้เจ้าชิงชันของไทยเรานะครับ ตัวนี้ลายจะเยอะกว่าลวดลาย ตามธรรมชาติครับ ตัวนี้ผมได้มาจากพี่แจ็คลายไม้ เห็นว่าพี่เขาเนี่ยนำเข้ามาตั้งแต่ก่อน ที่โควิดจะระบาดปีก่อน แล้วก็ ผมก็ได้มาตอนปลายปีเพิ่ง มีโอกาสเอามาทำมีดวันนี้เลยครับ นี่ อันนี้ผมขัด กระดาษทรายเบอร์ศูนย์ไว้นะครับ เป็นกระดาษทรายขัดไม้ธรรมดา แล้วก็แค่ลูบน้ำมันไว้เฉยๆ พวกลายพวกนี้ก็คือลายตามธรรมตามธรรมชาติมันเลย แล้วก็นี่ มีดข้างในครับ พอดีคนอยากเห็นกันนะ แต่ว่า <laughs> ผมยังไม่มีเวลาไปถ่ายรูป พอดีเพิ่งทำเสร็จครับ มีพี่ลูกค้าประจำเมื่อกี้ทักแชทเข้ามาถามไปคนละ ครับ เห็นว่าแกจะเอาอยู่ เดี๋ยว อาจจะเอาไปทำ ซองหนังเพิ่มครับ กระดาษ เอ สี่ ครับ เดี๋ยวลอง เทสให้ดู นี่ก็เปิดคมทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ สันหนานะ ผมว่าประมาณเจ็ดมิลอะ ผมไม่ได้วัดอะ <laughs> มีด เล่มใหญ่อยู่ครับ ก็เลย เอามาลองใส่ไม้ลายจะจัดดู เพราะว่าด้วยความเป็น ผิวไฟของมีดด้วยผมว่า ถ้าเป็นมีดที่ด้ามลายๆอย่างเงี้ย กับผิวไฟอะจะสวย ก็เลยลองมาทำครับ บางคนถามว่าถ้า ถ้าอยากได้ไม้ ตัวนี้เนี่ย ช่างมาอีกไหม ผมก็ต้องบอกเลยว่า <laughs> ไม่น่าจะมีแล้ว ที่เหลือเหลือที่ผมเนี่ยทำมีดได้แค่ประมาณเล่มเดียว ซึ่งผมว่าผมจะเก็บไว้ทำปีหน้า เพราะว่า โควิดด้วยแหละครับ มันก็เลย นำเข้ามาไม่ได้ หรือแม้กระทั่งจะเนี่ยอยากได้ไม้แบบเนี้ยมาทำเป็นชุดฝักด้ามเหมือนกันเนี่ย ก็คิดว่าไม่น่าได้ครับในช่วงปีนี้ เพราะว่าด่านปิดด้วยครับ โอเคครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ